วันนี้ผมอยู่กับเครื่องขัดที่ผมใช้งานมากว่า 5 ปีนะครับ เป็นเครื่องขัดระบบโรตารี่จาก Maxshine ชื่อรุ่นว่า M1000 ที่ชื่อรุ่นว่า M1000 เพราะว่ามันใช้กำลังไฟ 1,000 วัตต์ มีรอบตั้งแต่ 800 ถึง 3,300 รอบต่อนาทีนะครับ volume ปรับระดับ 6 ระดับ และที่สำคัญ ปุ่มกดเป็นแบบ volume กดเบาเดินเครื่องเบากดแรงเดินเครื่องแรงที่สุดที่เราตั้งรอบไว้ มีสาย 4 เมตรนะครับ แป้นขัด 5 นิ้ว เริ่มกันที่ตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบกิ๊บยางด้านล่างสีดำด้านบนเป็นกิ๊บยางสีขาวนะครับ อาจจะเปื้อนได้ง่ายหน่อยที่มันเป็นสีขาว นะครับ จับแบบนี้จับถนัดมือ เวลาเราจับนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางเกี่ยวที่ไกนิ้วโป้งหมุนที่ volume ได้เลย และตัวนี้ยังเป็นระบบล็อกไกด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราขัดนานๆเนี่ยไม่ต้องกดไกค้าง ถ้าอยากเอาระบบนี้ออกก็กด1ทีก็ออกแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้รับประกันศูนย์ Maxshine 1 ปี มีอะไหล่พร้อม แล้วก็ ให้แปรงถ่านมา 1 ชุด เอาตรงๆจากใช้มา 5 ปีก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปรงถ่านเลย นี่ก็คือชุดแรกที่ติดเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยยังไม่เจอปัญหา ยังไม่เคยต้องส่งเคลมบริษัทเลยนะครับ ตัวนี้รับประกัน 1 ปีใช้งานมา 5 ปีก็หลุดประกันแล้วแต่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องขัดโรตารี่เป็นเครื่องขัดที่เหมาะสำหรับงานขัดลบรอย ที่ลึก แล้วก็แลกเกอร์แข็งๆ เอาง่ายๆผมหยิบมาใช้ตอนที่คันไหนที่แลกเกอร์แข็งมากๆนะครับ ก็อาจจะหยิบมาใช้งานคู่กับใบขัดที่คมแล้วก็หยาบกับน้ำยาขัดที่หยาบ อาจจะเป็นการเปิดใช้งานใน step แรกในการลบรอยลึกนะครับ แต่และแน่นอนในการลบรอยลึกมันก็อาจจะทิ้งรอยไว้เราก็จบงานด้วยเครื่อง DA แต่ว่าการขัดเนี่ยหลายๆคนช่างหลายๆคนที่มีความชำนาญมากๆ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมใช้โรตารี่จบงานได้เลย อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าเจองานที่แบบเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะส่งรถแบบลูกค้ารอรับรถ หรือว่าต้องส่งรถในเวลาที่กระชั้นชิดเนี่ยอาจจะหยิบเครื่องขัดโรตารี่ขึ้นมาเปิด compound รอบแรก ลบรอยลึก ลบรอยหนักได้ นะครับ แต่ว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะ ถ้าใครอาจจะคิดว่าเฮ้ยมือใหม่เนี่ยเขาบอกว่าลบรอยลึกได้เร็วได้ดีซื้อไปซัดเต็มที่เลยเปิดเบอร์ 6 ขัดตะแคงเครื่องขัดอย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงนะครับ อันตรายเพราะว่าการเดินเครื่องของโรตารี่เนี่ยมันหมุนเป็นแบบตรงๆแบบเนี้ย ก็อาจจะทำให้ความร้อนเนี่ยสะสมบนแป้นได้เยอะกว่า DA นะครับ DA เนี่ยการกระจายความร้อนของเขาเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าเครื่องโรตารี่อ่ะพอมันหมุนเป็นแนวตรงแบบเนี้ยแล้วยิ่งบางคนเนี่ยกดเครื่อง หรือบางคนตะแคงเครื่องเนี้ยความร้อนสะสมก็เยอะขึ้นแล้วทิ้งรอยโฮโลแกรมไว้เยอะอีกต่างหาก หลักการในการขัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DA หรือโรตารี่เนี่ยเราต้อง แนบแป้นให้อยู่กับชิ้นงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันหมุนเป็นแนวตรงแบบเนี้ย ถ้าเปิดรอบสูงๆอ่ะเบอร์ 4 เบอร์ 5เนี่ยเราอาจจะต้องเดินเครื่องให้เร็วหน่อยนะครับในขณะที่เบอร์ 1 หมุนช้าเราก็เดินเครื่องช้าๆได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งรอบสูงแป้นหมุนเร็วถ้าเดินเครื่องช้าเนี่ยความร้อนสะสมบนพื้นผิวเนี่ย ค่อนข้างเยอะเวลาขัดกับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ถ้าช่างคนไหนที่ชำนาญแล้วก็อาจจะถูกใจเจ้าเครื่องโรตารี่นี้ก็ได้เพราะว่า เขาบอกว่ามันจบงานได้เร็วขัดลบรอยได้ลึกและก็เร็วนะครับ ถูกใจสายซิ่งเลย ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมมองว่ามันเบากว่าเครื่อง DA นะแต่ว่าผม ยังไม่ได้ชั่งออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆนะแค่แบบหยิบมาเทียบให้ดูเพราะว่าที่มันเบากว่าเนี่ยเพราะว่าเครื่อง โรตารี่เนี่ยจะไม่มีกลไก ในการเหวี่ยงนี้ นะครับ เฟืองชุดนี้จะหายไปในเครื่องโรตารี่มันจะทำให้น้ำหนักเบากว่าแล้วก็เสียงเงียบกว่านั่นเองในการขัดแนวตั้งเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าหนักจนแบบว่าเมื่อยมือนะขัดประตูแก้มหน้าประตูหน้าประตูหลังแก้มท้ายเงี้ยก็สามารถขัดได้เลย เดี๋ยวผมเอาลองเอาฟองน้ำมาติดตั้งให้ดูนะครับแป้นขนาด5นิ้วข้อดีของมันคือหาอุปกรณ์เสริมและหาฟองน้ำได้ง่ายนะครับเนื่องจากมันเป็นที่นิยมในท้องตลาดฟองน้ำที่อยู่ในมือผมนะเป็นฟองน้ำของ Gyeon ขนาด5นิ้วเดี๋ยวลองมาแปะกับเครื่องโรตารี่ของ Maxshine เลย จะเห็นได้ว่า มันพอดีเลยครับขอบพอดีเป๊ะเลย หาฟองน้ำง่ายครับถ้าเป็นขนาด5นิ้วและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เครื่องนี้ได้เปรียบกว่า DA ก็คือมันสามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้ครับอุปกรณ์เสริมที่ว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์เสริมที่ว่านี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการลดขนาดแป้น เราสามารถใช้แป้นขนาด3นิ้วได้เดี๋ยวผมลอง ต่ออุปกรณ์เสริมให้ดูนะครับซึ่งอุปกรณ์เสริมอ่ะ มันมาแป้นขนาด3นิ้ว แล้วมันยังมีข้อต่อให้เลือกอีก3ขนาดนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยว่า เราต้องการขนาดสั้นขนาดยาวขนาดไหนนะครับแต่แอบบอกนิดนึงว่าถ้าเราต่อด้ามยาวเนี้ยเราขัดตรงใต้กระจกมองข้างได้ แต่ว่ายิ่งด้ามยาวเนี้ยมันอาจจะทำให้เรา control เครื่องได้ยาก นะครับเดี๋ยวผมลองติดฟองน้ำให้ดูก็จะออกมา ใน ลักษณะนี้นะครับ ยิ่งด้ามยาวก็ control เครื่องค่อนข้างยากหน่อยแต่ขัดได้นะครับอาจจะต้องใช้การฝึกฝนและการชำนาญหน่อย หรือถ้าแค่ต้องการให้ด้าม ต่อเนี่ยไม่มีเลยก็สามารถเอาแป้นต่อกับเครื่องขัดโรตารี่โดยตรงแบบนี้ก็ได้เลยนะครับเอาไว้ขัดจุดเล็กๆอย่างเสา A เสา B เสา C กระจกมองข้างเนี่ยถ้ามีพื้นที่เยอะๆเราสามารถใช้แป้น3นิ้วขัดได้นะครับแบบนี้ และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต่อกับเครื่องโรตารี่ได้ก็คือเครื่องขัดจิ๋วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่มีมอเตอร์ในตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ขายแยกนะไม่ได้มาในชุดนี้ ตัวนี้จะต่อกับเครื่องโรตารี่แบบนี้ นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้โดยเครื่องนี้ จะขัดในพื้นที่เล็กๆเช่นมือเปิดประตูด้านนอก ภายในหรือบริเวณที่มันเล็กมากๆกระจังหน้ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับขัดได้สามารถเปลี่ยนเป็นฟองน้ำทรงกรวยได้นะเอาไว้ขัดในหลุมมือเปิดได้นะครับแต่พอต่อแล้วอ่ะผมว่ามันค่อนข้างรุงรังไปนิดนึงนะไหนจะต้องเปิดสวิตช์กับโรตารี่แล้วก็ คอยดูปลั๊กที่ต่อ สายมันจะ รุงรังนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ไม่ยากเกินไปในการใช้งานสามารถใช้งานได้ และมันจะเน้นในจุดเล็กๆ detail เล็กๆได้นะครับทำให้ผลงานของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมและอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับนี่คือข้อได้เปรียบมันสามารถต่ออุปกรณ์เสริมแบบนี้ได้ในขณะที่เครื่อง DA เนี่ยทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นเครื่อง DA เนี่ยจากแป้น5นิ้วเราต้องการลดเป็น3นิ้วอ่ะคือต้องเปลี่ยนเครื่องเลยโรตารี่ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องครับแค่หาแป้นที่เกลียวเนี่ยเท่ากันเนี่ย ก็สามารถ ต่อได้เลยนะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบสำหรับผมเนี่ยมองถึงความคุ้มค่าเนี่ยเครื่องโรตารี่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเครื่องไปแล้ว ถ้างบประมาณยังพอมีเหลือเนี่ยเราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมมาใช้กับเครื่องโรตารี่ของเราได้นะครับก็ค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียวสำหรับส่วนตัวผมนะครับจากระยะเวลาที่การใช้งานมา5ปีเนี่ยผมค่อนข้างชอบก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์มาจับค่อนข้างถนัดมือ นะครับจับถนัดมือน้ำหนักไม่เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็มีความทนทานมากอุปกรณ์อะไหล่สามารถหาซื้อได้เลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือตัวกิฟต์อันเนี้ย มันเป็นสีขาวครับ คือมันอาจจะไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะแต่ว่า เวลาเราทำงานเนอะมันดำมันแค่ เห็นสิ่งสกปรกที่เกาะได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ขนาดเช็ดไปหลายรอบแล้วนะครับก็ยังไม่หมด แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานเพียงแต่ว่าดูแล้วมันดูดำๆยังไงเนี่ยแหละถ้าให้ดีถ้าเป็นสีดำทั้งบนทั้งล่างนะผมว่าสวยเลยเพื่อนๆคนไหนสนใจเครื่องขัดโรตารี่ M1000 จาก Maxshine ตัวนี้ทางร้านมีขายทางช่องทางออนไลน์ครับหรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์แอดเข้ามาสอบถามได้ครับผมฝากร้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน training งานขัดสีลบรอยงานเคลือบเซรามิกรวมไปถึงสินค้าและอุปกรณ์เกี่ยวกับ car detailing นะครับสามารถแอดไลน์แอดเข้ามาได้ที่ @O2CARS ครับ